พูดถึงเรื่องของเขื่อนเนี่ยประเทศไทยนั้นมีเขื่อนมากหรือน้อยนะฮะมาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นดีกว่าผมคิดว่าประเทศไทยมีเขื่อน ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยคือมันแล้วแต่ว่าคุณจะไปเปรียบเทียบกับประเทศไหนคือถ้าคุณเปรียบเทียบกับประเทศที่มีเขื่อนน้อยที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ เนปาลเนี่ยมีเขื่อนอยู่สามแห่ง แลตเวียมีอยู่สามแห่ง ลักเซมเบิร์กมีอยู่สามแห่ง ปารากวัยมีอยู่สี่แห่งซูดานสี่แห่งแซมเบียสี่แห่งกัวเตมาลาสี่แห่งกาน่ามีเขื่อนอยู่ห้าแห่ง อุรุกวัยอียิปต์โบลิเวียมีอยู่หกแห่งของไทยเนี่ยนะฮะอยู่ในอันดับต้นๆไหมก็อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ คือไทยเนี่ยมีเขื่อนอยู่ทั้งหมด เอาตามตัวเลขจากเว็บไซต์ที่เขาทำข้อมูลนี้นะฮะ i i c o c i g b dot net เนี่ยไทยมีอยู่สองร้อยสิบแปดแห่งด้วยกัน มีเขื่อนสองร้อยสิบแปดแห่งซึ่งเยอะกว่าประเทศเมื่อกี้นี้ที่ผมให้รายชื่อไป นะฮะเยอะกว่าพวก Ivory Coast ที่มีอยู่สามสิบแห่งนะฮะ ไอซ์แลนด์ที่มีอยู่ยี่สิบแปดแห่งหรืออย่างฟิลิปปินส์ที่มีอยู่สิบห้าแห่ง แต่ว่าเรามีน้อยกว่าประเทศที่ เป็นประเทศต้นแบบแห่งการพัฒนาของโลก สหรัฐอเมริกา เก้าพันสองร้อยหกสิบห้า เขื่อนปั่นไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ จีน ห้าร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย โทษทีฮะ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง อินเดีย ห้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง ญี่ปุ่น สามพันเจ็ดสิบหก แคนาดา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก แอฟริกาใต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ สเปน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ผมคิดว่าเรามีจำนวนเขื่อนเนี่ยพอดีพอดีสำหรับไซส์ของประเทศเรา หลายคนบอกว่าเยอะเกินไปสำหรับไซส์ของประเทศเราก็แล้วแต่มุมมอง แต่อย่างที่บอกฮะการที่จะไม่สร้างเขื่อนแล้วจะบอกว่าเขื่อนนั้นลดทอนปัญหาน้ำท่วมไม่ได้ผมคิดว่าเป็นข้อสรุปที่ไม่ถูก การที่ไม่สร้างเขื่อนแล้วบอกว่าเขื่อนนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อการวางระบบชลประทานที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้กับเกษตรกรให้กับชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในป่าที่เขาทำมาหากินกับป่าที่เขาต้องหารายได้เพิ่มเติมในแต่ละปีเนี่ยถ้าจะสรุปว่าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน ถ้าจะสรุปว่าเขื่อนนั้นไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ในการ ปั่นไฟฟ้ามาใช้ผมคิดว่าก็พูดไม่ได้